บทที่ 2 เรียนรู้หน่วยนับเพื่อทราบจำนวนทรัพย์สิน เรามารู้จักหน่วยนับกันเถอะ หน่วยนับคืออะไร หน่วยนับคือ มาตราการชั่ง ตวง วัด โดยเกษตรกรจะใช้หน่วยนับในการคำนวณที่ดิน จำนวนพืชที่ปลูก ผลผลิต แรงงาน เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตร ปุ๋ย แล้วมีวิธีการนับหน่วยนับอย่างไรนะ 1. การคำนวณที่ดิน การคำนวณที่ดินหรือพื้นที่แปลงปลูก ส่วนใหญ่นิยมวัดเป็นตารางเมตร ตารางวา หรือไร่ วิธีการคำนวณง่ายๆ เพียงเรามองหาพื้นที่สี่เหลี่ยม โดยในพื้นที่ 1 ไร่จะมีทั้งหมด 4 งาน ใน 1 งานจะเท่ากับ 100 ตารางวา ซึ่งใน 1 ตารางวาจะเท่ากับ 4 ตารางเมตร ดังนั้นในพื้นที่แปลงปลูก 1 ไร่ จะมีทั้งหมด 400 ตารางวา หรือ 1,600 ตารางเมตรนั่นเอง ตารางวากับตารางเมตรต่างกันมากไหม 1 ตารางเมตร คือขนาดของพื้นที่สี่เหลี่ยมที่มีความกว้างกับความยาว 1 เมตรเท่ากันทุกด้าน เมื่อนำพื้นที่ 1 ตารางเมตรจำนวน 4 พื้นที่มาต่อกัน ก็จะมีขนาดเท่ากับ 1 ตารางวา แล้วถ้าปลูกพืชผสมผสาน เราจะมีวิธีการคำนวณอย่างไร หากต้องการคำนวณพื้นที่ปลูกพืชในสวนผสมผสาน สิ่งที่เราจะต้องรู้คือ 1. จำนวนต้นพืชที่มี และ 2. ระยะปลูกของพืชนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น การปลูกกาแฟในพื้นที่ 1 ไร่ กาแฟ 1 ต้นใช้พื้นที่ปลูก 3 เมตรคูณ 3 เมตร เท่ากับว่าเราใช้พื้นที่ 9 ตารางเมตร ซึ่งพื้นที่ 1 ไร่เท่ากับ 1,600 ตารางเมตร ดังนั้นในพื้นที่ 1 ไร่ เราจะสามารถปลูกกาแฟได้ทั้งหมด 177 ต้น เมื่อเราทราบขนาดพื้นที่เพาะปลูกที่แน่นอน จะทำให้เราสามารถคำนวณปัจจัยการผลิตอื่น ๆ รวมถึงการคำนวณผลผลิตต่อไร่ได้ ผลผลิตต่อไร่ เป็นการคำนวณหาค่าเฉลี่ยของผลผลิตที่ได้ต่อไร่ ที่ช่วยให้เราสามารถประเมินได้ว่าปริมาณผลผลิตของเราดีหรือไม่ดี เมื่อเปรียบกับผลผลิตมาตรฐาน โดยนำผลผลิตที่ได้ทั้งหมดเป็นกิโลกรัม มาหารด้วยจำนวนพื้นที่เป็นไร่ ยกตัวอย่างเช่น หากเราเก็บเกี่ยวกาแฟผลสดได้ 4,000 กิโลกรัม ในพื้นที่ 2.5 ไร่ นั่นคือ กาแฟทั้งหมด 4,000 กิโลกรัม หาร 2.5 ไร่ จะได้กาแฟผลสด 1,600 กิโลกรัมต่อไร่ โดยอัตราส่วนระหว่างกาแฟผลสด ต่อกาแฟสารคือ 5 กิโลกรัมต่อ 1 กิโลกรัม ดังนั้นหากเราเก็บเกี่ยวกาแฟผลสดได้ 1,600 กิโลกรัมต่อไร่ จะทำให้ได้ผลผลิตกาแฟสาร 320 กิโลกรัมต่อไร่นั่นเอง การใช้แรงงาน การใช้แรงงานในไร่จะนับเป็นจำนวนวันทำการ นั่นคือ 1 วันทำการหมายถึงการทำงานเต็มเวลาของแรงงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะเริ่มต้นในเวลา 8 นาฬิกา และสิ้นสุดลงในเวลา 17 นาฬิกา เป็นเวลา 8 ชั่วโมงการทำงาน หรือเรียกว่า 1 แรง ตัวอย่างเช่น นายมีใช้แรงงานจำนวน 10 แรง ในการตัดแต่งกิ่ง ปลิด และลิดแขนงต้นกาแฟพื้นที่ทั้งหมด 5 ไร่ อาจจะหมายถึงการทำงานคนเดียวเป็นเวลา 10 วัน หรือทำงาน 1 วันโดยใช้คนทั้งหมด 10 คน แต่เอ๊ะ ถ้าสวนของเรา เราทำงานในสวนตัวเอง จะคิดเป็นค่าแรงไหมนะ หากคำนวณจะทำให้รู้ต้นทุนที่แท้จริงในการทำธุรกิจเกษตรของเรา แต่หากไม่คำนวณ เงินที่ได้มา จะยังถือว่ายังไม่ถูกหักออกจากต้นทุนค่าแรง ซึ่งจะทำให้เราไม่ทราบถึงต้นทุนที่แท้จริงได้ การใช้ปุ๋ย หากเราทราบพื้นที่ปลูกและจำนวนต้นพืช จะทำให้เราสามารถวางแผนการให้ปุ๋ย และคำนวณปริมาณการใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับต้นพืชแต่ละชนิด โดยส่วนใหญ่เกษตรกรมักคุ้นชินกับการให้ปุ๋ยแบบกำหว่าน ซึ่งทำให้การให้ปุ๋ยไม่ทั่วถึงหรือมากเกินความเหมาะสมของพืช ก็เพราะขนาดกำมือเราหรือแรงงานไม่เท่ากัน ที่อาจส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช และมีผลต่อต้นทุนการผลิต และเพื่อที่ให้เราสามารถให้ปุ๋ยพืชในจำนวนที่เหมาะสมเท่าๆกัน ควรทำกระป๋องตวงจากวัสดุเหลือใช้ เช่น ขวดน้ำ แกลลอน เพื่อมาใช้ตวงปุ๋ยแทนการใช้มือกำหว่าน เราก็ได้รู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับหน่วยนับและการคำนวณสิ่งต่างๆในสวนของเราไปแล้ว เอ๊ะ แล้วทรัพย์สินทางการเกษตรคืออะไร ทรัพย์สินทางการเกษตรคือ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรที่เกษตรกรถือครองและเป็นเจ้าของอยู่ ซึ่งสามารถแบ่งได้ 2 ประเภทคือ 1. ทรัพย์สินไม่มีชีวิต ได้แก่ ที่ดิน ผลผลิต ปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตร ปุ๋ย น้ำมัน และ 2. ทรัพย์สินมีชีวิต ได้แก่ แรงงาน ต้นไม้ ต้นพืชที่เพาะปลูกภายในสวน เป็นทรัพย์สินที่มีชีวิต หากมีการดูแลรักษาที่ดี มีการปรับปรุงและบำรุง ต้นพืชก็จะให้ผลผลิตที่ดีเป็นการตอบแทน ทรัพย์สินทางการเกษตรทั้งแบบมีชีวิตและแบบไม่มีชีวิต ต่างต้องการการดูแลรักษาอย่างเป็นระบบและเหมาะสม ไม่น้อยเกินไปหรือมากเกินไป ตัวอย่างเช่น ถ้าเราใส่ปุ๋ยมากเกินไป อาจทำให้ต้นพืชตาย หรืออาจได้ผลผลิตต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งยังส่งผลต่อต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ทำให้เรามีกำไรน้อยลง หรือขาดทุนก็เป็นได้ การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของหน่วยนับ เพื่อให้ทราบจำนวนของทรัพย์สินทางการเกษตรที่มีอยู่ ทั้งที่เป็นทรัพย์สินมีชีวิตและไม่มีชีวิต เมื่อทราบแล้วจะทำให้เราสามารถวางแผนการผลิต เช่น จำนวนพืชที่จะเพาะปลูกต่อไร่ และจำนวนของปัจจัยการผลิต ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเมล็ดพันธุ์ จำนวนปุ๋ยที่ใช้อย่างถูกต้อง แม่นยำ และทำให้เรารู้จำนวนที่แท้จริงของผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ เพื่อนำมาคำนวณกำไรหรือขาดทุน หากเราไม่รู้จักการคำนวณและใส่ใจเกี่ยวกับการนับทรัพย์สินทางการเกษตรที่มี จะส่งผลทำให้การกำหนดจำนวนปัจจัยการผลิตคลาดเคลื่อน และอาจส่งผลให้ได้ผลผลิตน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็น ทำให้มีต้นทุนการผลิตมากเกินความจำเป็น ซึ่งจะส่งผลต่อกำไรหรือขาดทุนการทำเกษตรของเรานั่นเอง เราคงต้องกลับไปทบทวนทรัพย์สินภายในสวนของเราซะหน่อยแล้ว ปีนี้เรามีกำไรหรือขาดทุน เรามีที่ดินเท่าไหร่ มีต้นไม้กี่ต้น กี่ชนิด และเรามีแรงงานกี่คนกันแน่